คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ถึงเวลาของคุณกันแล้วนะคะสำหรับคุณสาวๆค่ะ และออยนะคะ อุษาพรรณ ตันสิรินะคะ ในรายการของเราค่ะ Woman's Secret by Bona Dea นั่นเองนะคะ และเหมือนเช่นเคยนะคะ ต้องไม่พลาดสำหรับผู้ชายของเราวันนี้นะคะพี่เบิร์ดนั่นเองค่ะพี่เบิร์ดคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะเจอเราสองคนต้องบอกว่าทุกเรื่องราวของคุณผู้หญิงนะคะ จะถูกเปิดเผยที่นี่แล้วนะคะหลายๆครั้งเราพูดกันถึงเรื่องของเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้หญิงทุกคนเนี่ยรู้สึกเหมือนจะอยู่ยาก
เปิดเผยที่นี่จ้ะ ใช่น้องออยพูดเรื่องอยู่ยากบ่อยมากเลยเนาะแต่จริงๆนะมันเวลาคิดจริงๆมันก็มันเริ่มอยู่ยากขึ้นจริงๆเนาะมันรู้สึกว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้มันอึดอัดมันไม่ได้สบายๆเหมือนที่ผ่านมา
บางที บ่อยไหมคะ ใช่
ใช่ไหม
หลายคนกังวลตลอดเวลาและคิดตลอดเวลาว่าเราเริ่มอยู่ยากมากขึ้นเพราะปัจจัยเสี่ยงรอบข้างนั่นเอง
จ้ะ อือฮึ ใช่ใช่ใช่
ทำให้รู้สึกว่าโอ้ตายแล้วมันอยู่ลำบากโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมากขึ้นแต่คุณผู้ชมคะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าทุกๆอย่างถ้าเราหันกลับมาหาความมีสมดุลภายในร่างกายของเราเมื่อไหร่เนี่ยนะคะทุกอย่างที่บอกว่ายากเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นทันที
ใช่ อือฮึ อืม จริงๆจ้ะจริงๆจริงๆจ้ะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาทุกเทปก็คือเรื่องของภูมิต้านทานเนาะ
จริงไหมคะพี่เบิร์ต ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่มหัศจรรย์กับเพศชาย
ค่ะ
เพราะผู้หญิงเนี่ยมีระบบฮอร์โมนที่ซับซ้อนและสมดุลนึกออกไหมคะนั้นระบบภูมิต้านทานต่างๆของผู้หญิงเนี่ยจึงเป็นอะไรที่ต้องแข็งแรงเพียงพอ
นั่นน่ะสิ
นึกออกไหม แล้วก็จะทำให้ผู้หญิงเป็นผู้หญิงจริงๆได้แต่ว่าด้วยเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของการอุบัติการของโรคต่างๆมันเลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยเหนื่อยมากขึ้นพี่ใช้ว่าเหนื่อยมากขึ้นจ้ะ
ค่ะ ต้องเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ใช่
แต่ทุกอย่างก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันจะง่ายได้มากขึ้นแหละถ้าเราหันกลับมาเข้าใจ
ใช่ ใช่ใช่
ที่สำคัญคือว่าต้องติดตามรายการของเราไปตลอดคุณผู้ชมคะและคุณจะทราบเลยนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองจริงๆนะคะ
จริงๆจ้ะอือฮึอือฮึ
หลายๆคนที่เคยเจอปัญหาในเรื่องของบางทีเดินทางไกลๆ
จ้ะ
นะคะรถติด
อือฮึ อือฮึ
กว่าจะไปถึงที่หมาย
อือฮึ
ต้องเกิดการอั้นปัสสาวะหรือกลั้นปัสสาวะ
อั้นปัสสาวะ ใช่
ค่ะ
ใช่จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่าการที่เรามีพฤติกรรมแบบนั้นบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เกิดภาวะโรคหนึ่งขึ้นมาก็คือเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ถูกไหมฮะซึ่งอาการพวกนี้บางทีมันไม่ใช่โรคร้ายแรงนะแต่มันเป็นโรคที่สร้างความรำคาญ
ค่ะ
ปวดปัสสาวะบ่อยปัสสาวะแล้วแสบนะฮะปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะมีกลิ่นบางคนมีเลือดแซมออกมานะฮะซึ่งถามว่ามันเป็นโรคร้ายแรงไหมมันไม่ร้ายแรงแต่มันเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอย่างที่น้องออยบอกอั้นปัสสาวะ
ใช่
ถูกไหมนอกจากอั้นปัสสาวะแล้วยังมีปัจจัยอื่นด้วยนะมันไม่ใช่แค่อั้นปัสสาวะอย่างเดียวนะ
โอ้โหนี่ขนาดแค่ว่า ปัจจัยเริ่มแรกก่อนที่ทุกคนบอกว่าเอาล่ะสิ่งเนี้ยฉันบางทีฉันเลี่ยงไม่ได้หรือมันเกิดขึ้นจากบางคนที่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เราละเลย
ใช่ใช่ ใช่ ก็ จริงๆพี่จะเรียกว่าละเลยไหมบางทีมันก็จำเป็นนะอย่างน้องออยพูดไปสักครู่นี้
ใช่
ออกกองต่างจังหวัด
เราไปต่างจังหวัดต้องขึ้นรถตู้กองแล้วกว่าจะไปเจอปั๊มนะคะพี่เบิร์ตโอ้โหอดทนเป็นกิโลกิโล
นั่งรถตู้อืม อืมฮึ อืมฮึ บางทีไปเจอปั๊มแล้วอีฉันเข้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนปั๊มอีก
จริง แล้วหนูเป็นคนนี้เลยนะถ้าเจอห้องน้ำไม่สะอาดพี่ขอปั๊มหน้าละกัน
อ่าฮะ ปั๊มหน้าอืมใช่ใช่
คือเราอาจจะเรื่องมากนิดนึงแต่เราแค่มีความรู้สึกว่าเรานั่งไม่ลงจริงๆยอมอดทนดีกว่า
ธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติจ้ะ ใช่ใช่มันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมเพราะว่า ก็อีกอะน้องออยว่าถ้าเราไปเจอปั๊มสกปรกแล้วอาจจะไปติดเชื้ออะไรมาอีกอะ
เราก็ไม่กล้าอีกอ่ะใช่ป่ะคะ
จริงไหมมันก็ไม่กล้าไงพี่ถึงบอกมันเป็นธรรมชาติที่ว่าแต่ไอ้คำว่าธรรมชาติตัวเนี้ยมันเลยสร้างปัญหาตามมาไง
นั่นน่ะสินะคะ
ใช่ไหมแล้วไม่ใช่เฉพาะอาชีพอย่างน้องออยเท่านั้นนะบางทีที่เราพบบ่อยๆเนี่ยช่างเสริมสวยเป็นนะ
ก็เป็น
เพราะเวลาที่ดูแลลูกค้าอยู่
ติดพันลูกค้าฉันจะลุกไป่เข้าห้องน้ำ
ใช ใช
เดี๋ยว่เกรงใจลูกค้าก็ไม่เป็นไรทำผมไปก่อน
ใช่ ใช่
รอไปก่อนอะไรอย่างนี้จ่นรู้สึกว่าเป็นความเคยชินไปแล้ว
ใช ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่เราจะพยายามพูดถึงสาเหตุไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันทีหลังคุณผู้ชมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะกลายเป็นอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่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 
หรือบางคนอันนี้เจอกับตัวเองเลยนะคะน้องๆบางคนบอกว่าขี้เกียจ
อือฮึ ขี้เกียจอืม
ทำงานอยู่อย่างเงี้ยแต่ห้องน้ำอยู่ไกล
อืม ไม่อยากลุก
แล้วเขาบ่นนะคะพี่เบิร์ต
อือฮึ
โอ๊ยพี่ปวดห้องน้ำจังเลย
หนูไม่ไหวแต่หนูต้องอยู่ก่อนใช่ก็ยังไม่ไปอยู่
แต่ยังไม่ไป อ้าวทำไมไม่ไปล่ะคะน้อง
ใช่ อืม
มันเดินไกลนั่งทำงานต่อไปก่อน
มันไกลเหลือเกิน อ้าว
จนสุดท้ายทำไมรู้ไหมคะถึงเวลาแล้วเนี่ยมันจะออกแล้วมันจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
วิ่งไปค่ะ
อือฮึ
ไปถึงหน้าห้องน้ำมีคิวห้องน้ำอีก
โอ้โหยืนรออีก
คราวนี้เคยเจออาการไหมคะเต้นเต้นเต้นอยู่หน้าห้องน้ำโอ้
จบเลย บิดไปบิดมาขนลุก <laughs> ใช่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 
ไม่ไหวแล้วพี่หนูจะราดแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนเนี่ย ไม่ใส่ใจไงคะ
ใช่ใช่
อดทนไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ฉันว่างแล้วฉันค่อยไปห้องน้ำก็ได้
คือน้องออยพี่ต้องพูดอย่างนี้นะว่ามันมีพฤติกรรมที่ก่อนหน้านี้นิดหนึ่ง
ค่ะ
บางครั้งไอ้เรื่องการอั้นปัสสาวะมันมีผลในตั้งแต่เราเริ่มดื่มน้ำ คนเราบางทีดื่มน้ำผิดนะ
ยังไงคะพี่เบิร์ต
อ้าว น้องออยปกติเราดื่มน้ำเราดื่มยังไง
เราก็พยายามแบบว่าพอกระหายน้ำเราค่อยๆดื่ม
หิวแล้วค่อยดื่มใช่ไหมพอกระหายแล้วค่อยดื่มนั่นคือการดื่มน้ำที่ผิด
ใช่ใช่ ใช่
แล้วทุกครั้งที่เรากระหายน้ำแล้วดื่มน้องออยจะดื่มน้ำเยอะไหม
หรอคะ ได้นิดเดียว
อ่ะงั้นโชคดีไปแต่หลายคนกระหายน้ำแล้วดื่มน้ำกึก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 
หมด
การที่ดื่มน้ำครั้งละมากๆทีละมากๆจะทำให้เป็นคนขาดน้ำรู้ไหม
ค่ะ อ้าวเหรอคะ
เพราะเนื่องจากว่าดื่มครั้งละมากๆเนี่ยมันจะทำให้ปัสสาวะบ่อย
อ๋อ
แล้วยิ่งไปกลั้นอีกไปอะไรอีกยิ่งเกิดปัญหาตามมาอีก
ตายแล้วนี่แสดงว่าเราเข้าใจผิดตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าออยคิดตลอดเวลาว่าถ้าเราเนี่ยนะหิวน้ำแล้วเราค่อยดื่มน้ำ
อืม ไม่ใช่จ้ะ
อ๋อกลายเป็นอย่างนั้นไป
จิบน้ำไปเรื่อยๆรู้สึกตัวเมื่อไหร่ค่อยจิบค่อยๆจิบเคยเห็นนักสนุกเกอร์เขาแข่งสนุกเกอร์ไหม
ค่อยๆจิบ เคย
เวลาเขาตีเสร็จปุ๊บจะเดินไปหน้าโต๊ะ
กลับมาจิบน้ำ
จิบ แล้วก็นั่งแล้วเท่เหมือนเดิม นั่นคือการดื่มน้ำที่ถูกต้องจ้ะใช่เพราะว่า
อ๋อเหรอคะแสดงว่า
ถ้าเราดื่มน้ำครั้งละมากๆเนี่ยเราปัสสาวะบ่อย
อืม
แล้วบางทีเราอั้นปัสสาวะมันทำให้เลือดเราข้นแล้วพอเลือดเราข้นแบคทีเรียที่อยู่ในเลือดในน้ำปัสสาวะมันก็จะไปค้างๆอยู่บริเวณนั้น
ค่ะ อา ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็ทำให้เป็นกระเพาะปัสสาวะท่อปัสสาวะอักเสบ
นั่นไง
นั่นไง
สุดท้ายเลยเป็นที่มากลายเป็นลามไปกันใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ นี่เฉพาะเรื่องของอาการอั้นนะ
ค่ะ
ยังไม่รวมถึงพฤติกรรมอีกเพราะเนื่องจากว่าโอเค ท่อปัสสาวะของผู้หญิงช่องปัสสาวะผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งเปิด
ค่ะ
ใช่ไหมตำแหน่งเปิดของผู้ชายในตำแหน่งปิดนะฮะดังนั้นตำแหน่งเปิดบริเวณตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อง่าย
ค่ะ อืม
การที่เราใช้กระดาษชำระเช็ดเราต้องเช็ดจากหน้าไปหลัง
ค่ะ ค่ะ
บางคนเอาสะดวกปุ๊บเช็ดซับปุ๊บออกเลย
ใช่ก็มี
ดังนั้นตรงนั้นมีโอกาสติดเชื้อที่ท่อนำปัสสาวะแล้วใช่
ปัสสาวะอีก โอ้โฮมันก็ค่อนข้างจะหลายๆอย่าง
ใช่ ผู้ชายไม่สะอาด
ประกอบกันเข้าไป
ที่ไรขนมีนั่นมีโอกาสติดเชื้ออีกไหมมีโอกาสติดอีก
อ้อ
น้องถึงได้พูดกันทำไมอยู่ยากอยู่ยาก
<laughs> มันเป็นอย่างงี้นี่เอง
<laughs> ใช่มันเป็นอย่างนั้นเอง
แต่ถ้าเราเข้าใจเขานะคุณผู้ชมเราจะอยู่ง่ายขึ้นจริงๆเพราะว่าทุกอย่างมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันมีที่มา
อืม ใช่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  อืม อ่า
แล้วมันมีวิธีการป้องกันถูกไหมคะ
ใช่แล้วเลิกเถอะผู้หญิงชอบใส่กางเกงยีนรัดๆอ่ะ
โอ้เขาต้องโชว์หุ่นไงพี่เบิร์ต
อ๋อโถก็เวลาหนูรัดมากๆมันแน่นรัดมากๆมันแน่นแล้วมันมีการอับชื้นอากาศถ่ายเทไม่สะดวกโอกาสติดเชื้ออีกแล้วที่ชอบใช้แผ่นอนามัยบางๆ
เดี๋ยวจะไม่เซ็กซี่ อืม ค่ะ อา ค่ะ
ตอนที่ไม่มีรอบเดือน
น่ะ
จริงๆไม่ควรใช้เลยนะ
อื
เพราะทุกครั้งที่เราปัสสาวะเสร็จบางทีมันมีน้ำปัสสาวะเล็ดออกมานึกออกไหมมันก็จะเกิดการอับชื้นบริเวณนั้น
ม ค่ะค่ะ มันก็ไม่เกิดการระบายก็ยิ่งชื้นกันเข้าไปใหญ่
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้โฮ
คือเราอยู่ในโลกที่มีการแข่งขันทางธุรกิจทุกอย่างก็จะประเด็นมาขาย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 
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็บอกแต่มุมดีแต่ไม่ได้บอกอีกมุมหนึ่ง
อา เอา
ถึงได้บอกที่เรามาคุยเนี่ย
บางคนไม่ทราบไงใช่ไหม
secret ของเราเนี่ย
ใช่
มันเป็นเรื่องเล็กๆที่เอ๊ะเรามองข้ามไปหรือเปล่า
แล้วเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยออยเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยนะคะ
ใช่ อือฮึ
แม้กระทั่งออยเองก็ตามเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะต้องซื้อเลยเป็นแผ่นรองอนามัยเนี่ย
อืม ใช่ ใช่
ซื้อไว้ทีเยอะๆเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่
ใช่
ติดอยู่เรื่องที่ว่าฉันต้องการความสะอาด
รู้สึกมั่นใจ
แล้วเราก็มองว่าถ้าเรามีแผ่นรองอนามัยเนี่ยนะเราจะมั่นใจเพราะว่าเราจะมีความสะอาดสะอ้าน
ใช่ มั่นใจขึ้น ใช่รู้สึกอย่างนั้น
จริงๆแล้วความคิดนี้เนี่ยนะคะมันผิด
เราสะอาดให้คนข้างนอกไงแต่ตัวข้างในเราเป็นยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิเราลืมมองไปเลยว่าแล้ว
ใช่ไหมเรา ไม่ได้มองประเด็นนั้น
ภายในที่มันลึกเข้าไปอีกล่ะ
ใช่ใช่ใช่ดังนั้นถึงได้บอกว่าเรื่องของตัวการท่อปัสสาวะอักเสบเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่มันเป็นปัญหาที่เกิดจากพฤติกรรม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นปัญหาจากการที่เราไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจ
ค่ะ
นั่นคือหลักๆของมัน
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
ซึ่งทีนี้บอกว่าภาวะนี้เนี่ยนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง
ใช่
พอมันส่งผลต่อมาเรื่อย ๆ ไปแล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะพอเกิดเป็นโรคขึ้นมาแล้วหรือเกิดเป็นอาการขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
สังเกตยังไงได้บ้างพี่เบิร์ตว่าคุณจะเริ่มมีอาการนี้แล้ว
โอเคหนึ่งเรื่องของอาการปัสสาวะบ่อย
อืม
ปวดปัสสาวะเดี๋ยวปวดอีกแล้ว
ค่ะ
นะแล้วบางทีมีการปวดท้องน้อย นะ
ช่วงไหนนะคะ เป็นบริเวณ
ท้องน้อยท้องน้อย
ต่ำลงมาจากสะดือลงมา
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะคือต้องมองภาพสรีระภายในของเราช่วงเอวของผู้หญิงตรงเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ากระเพาะปัสสาวะอยู่นี่
ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวมดลูกอยู่ตรงนี้
ต่อกันเลยใช่ไหมคะ
ดังนั้นมันอยู่มันอยู่ติดกันเลยนะฮะนั่นอยู่ติดกันเลยดังนั้นการปวดท้องก็คือเราปวดที่บริเวณกระเพาะปัสสาวะและท้องน้อยนึกออกไหมฮะ
ค่ะ อืม
อีกอาการหนึ่งคือบางทีปัสสาวะแสบ
ค่ะ
บางคนขนาดมีเลือด ไหลออกมาเล็กๆมีเลือดซึมๆออกมามีสีซึมออกมาตรงนั้นคืออาการบ่งชี้ส่วนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าพี่จะต้องบอกว่ามันไม่ใช่โรคที่ทำให้เกิดอาการร้ายแรงอะไร
อ๋อมีเลือดซึมออกมาด้วย ค่ะ อื
มันเป็นโรคที่ทำให้เกิดความรำคาญ
ม ค่ะ
ดังนั้นวิธีการแก้คือเราต้องดูแลระบบตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นสาเหตุได้คือการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
ถ้ามีเพศสัมพันธ์ที่รุนแรงนะฮะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ที่ถี่เกินไปในระยะเวลาอันสั้นนะฮะ
ค่ะ อืม
มีเพศสัมพันธ์ที่ใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
เนื่องจากกระเพาะปัสสาวะกับตัวมดลูกมันอยู่ติดกัน
อยู่ใกล้กันมากเลย
โอกาสที่จะอักเสบมันก็จะมีเหมือนกัน จ้ะเพราะว่าอวัยวะข้างเคียงเนี่ยที่มันใกล้ชิดกันเนี่ยถ้ามีการอักเสบหรือติดเชื้อมันก็จะลุกลามถึงกันได้
ค่ะ ส่งผลถึงกัน
ใช่ใช้ชีวิตให้เป็นปกติ
นั่น อืม
ใช้ชีวิตปกติ
ฟังดูถ้าเกิดสมมติอาจจะเดาหรือว่าสรุปภาพรวมนะคะว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการอักเสบหรือว่าการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะแล้วเนี่ยนะคะ
จ้ะ อือฮึ อือฮึ
มันส่งผลต่อมดลูกด้วย
มดลูกด้วยใช่ใช่ใช่
อันนี้คือสืบเนื่องกันโดยตรง
มันติดกันอยู่แล้วจ้ะอวัยวะภายในถ้ามันติดกันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะส่งผลกันอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ
อืม ค่ะ
หนูนั่งอย่างนี้ทั้งวันปั๊บเข้าไปกระเพาะปัสสาวะถูกกดทับ
ค่ะ
ถูกไหมมันก็มีอาการอีกเหมือนกัน
อืม
หนักๆเข้าตัวมดลูกเองก็ถูกกดทับไปด้วยมันก็จะมีอาการอักเสบตัวมดลูกก็มีปัญหาอีกเหมือนกัน
ค่ะ อ
ดังนั้นืถึงได้บอกว่าวิธีการของเราคือหมั่นดูแลตัวเองท่านั่งสรีระการเดินการยืนการนอนทุกอย่างแล้วก็
ม ค่ะ ทุกอย่าง องค์ประกอบนี้ถึงกันหมดแน่นอน
ใช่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 
ใช่ไหมคะ